โอ้เบรกหนึบมาก เพิ่งเซ็ตช่วงล่างมาใหม่นะครับ ทำเบรกใหม่หมด ทำคาร์ด ใหม่ ดัมสามคิวครับ ช่วงล่างสวย ช่วงล่างกระบะสวยมากครับ รถที่บ้านเองครับ โอ้ ว่า เครื่องเดิมครับหัวเดิม คัสซีสวย ลูกค้าสวยครับ จัดทรงเรียบร้อย หล่อเลย ไปเอาหากระทุกแมคโครได้เลยครับสามตัน สบายเลย เปิดท้ายได้ครับ มีโซ่ท้ายแล้ว ส่วนมากใช้กระทุกแมคโครครับคันนี้ไม่ค่อยได้ทุกดิน คัสซีสวยกิ๊บ ถามว่ามีคัสซีหักไหม มีแน่นอนครับรถอายุเยอะ แต่ก็เก็บดามแล้ว ดามทั้งเส้น รถสวยเก๋าๆเลย แก่แต่เก๋าครับ หัวนอกด้วย สีเดิมไม่ได้ทำสี ไปขัดขัดพ่นแลกเกอร์รอเลย ดำสวย ดำข้างฝาข้างนี่เปลี่ยนแล้วครับ นี่ใส่เหล็กแล้ว สิ่งโน้นยังไม่เปลี่ยน <coughs> ขอไปครับ พื้นยังไม่มีทะลุเลย นิดหน่อย ตามอายุครับ ฝาข้างข้างนี้ยังไม่ได้ เริ่มผุ เครื่องดีครับ เครื่องนอก ยกหัว นอก เครื่องนอก ติดแอร์ได้ครับหัว เมื่อก่อนก็ติดแอร์ ติดแอร์แล้วครับ เบาะก็มีขาดมั่งครับ <laughs> รถใช้งาน แต่ดังนะฮะ แต่แต่อยู่นี่ อุ้ย น้ำเข้า ต่อภาษีเรียบร้อยครับ ภาษีครบไม่ขาด คัสซีสวยครับ คุณพ่อดูแลดี เครื่องก็ดี เครื่องเดิม เกียร์เดิม เฟืองท้ายเดิม ล้อข้างของนอกครับ เชียงกง แข็งแน่นอน หน้าหล่อๆเลยครับ สวยแบบเก่าๆครับ เก็บนิดหน่อย รถหลายคันครับ ดูแลไม่ไหว ดูแลไม่ทั่วถึง จุดเล็กๆน้อยๆครับ ไปเก็บๆหน่อย ถอยเลย รอเลย เอาไปถึงก็ใช้งานได้เลยครับ เพราะรถใช้อยู่ เอาไปใช้ก่อนครับ นี่หัวนอกครับ อันนู้นหัวเดิม นู้นหัวเดิม หัวเดิมยังอยู่ครับ แต่ไม่ขายให้นะฮะ เอาไว้โชว์ ไม่มีแล้วนะครับ หัวนี้ อันนี้ได้เก่านอกมาครับ สนใจดูรถที่บ้านค่าย ระยองครับ อยู่ตรงข้ามอบต.หนองละลอกครับ ลองมาชมมาดูก่อนครับ สวยๆเลย ราคาแสนกว่าบาทครับ ผมไม่แน่ใจว่าพ่อตั้งราคาไว้เท่าไหร่ แสนนิดๆนะครับ เอาไปกระทุกแมคโครครับ ปลอดภัยกว่ากันเยอะ ขึ้นไปขี่หลัง พี่ๆที่ลากอยู่ก็ ขึ้นหลังรถดีกว่าครับ รถแสนกว่าบาท ไปหน้างานก็ได้ถ่ายดินด้วย ซื้อไปทำงานครับ รถทำงานได้ตังค์ทุกวันครับ ให้เปิด เปิดท้ายได้แมคโครก็เหยียบฝาท้ายขึ้นเลย แข็งแรง ติดต่อ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรพ่อ ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสอง หนึ่งสองแปดสอง ครับ ตาหยำ ขาดำก็สวยครับ ราคารถปิกอัพเลยครับ แสนกว่าบาท แสนต้นๆ ไม่รู้ว่าแสนเท่าไหร่ พอตั้งแสนเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ ราคาเลย แสนสี่เก้านะครับ ต่อรองกันได้ มาดูรถก่อนครับ อย่าต่อทางโทรศัพท์ครับ ขอร้องเลย มาดูรถก่อนดีกว่าครับ มาคุยกัน เอาไม่เอาไม่ว่ากันครับ ถูกใจราคานี้ ของซื้อของขายต่อรองกันได้ครับ เรื่องปกติ ไม่ใช่พ่อค้าแล้วครับ รถที่บ้านเองครับ ขายของครับ ไหวก็ขาย ต่อเยอะก็ไม่ขายครับ เก็บไปใช้ดีกว่าครับ เสียดาย ของดีๆครับ ยางก็ใหม่ ยางใหม่นะครับ อีซูซุ เครื่องแปดแปด น่าจะจำไม่ผิด เครื่องแปดแปดนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับผม โอเคครับสนใจก็มาดูได้ครับ อยู่ตรงข้ามอบต.หนองกระรอกครับ อบต.อยู่นู่นครับหลังคาส้มๆครับ อบต.หนองกระรอกถ้า มาไม่ถูกตั้ง จี พี เอส เลยครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ